นอกจากทางออกของเหตุการณ์บ้านเมืองที่ตั้งคำถามถึงการลาออกยุบสภาและการได้มาซึ่งนาย,ยกรัฐมนตรีคนกลางแล้วขบคิดกันค่ะว่ากระทรวงกลาโหมหรือกองทัพได้ชื่อว่าทหารของประชาชนตอนนี้อยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่และคิดจะทำอะไรบ้างคะ่ะสิ่งที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับก็ต้องขอเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งหลายกองทัพก็คือส่วนราชการหนึ่ง มีกฎระเบียบมีแบบแผนมีผู้บังคับบัญชาที่ชัดเจนใครทําอะไรที่ไหนอย่างไรเราไม่สามารถที่จะคิดเองทําเองได้นะครับชเช่นเดียวกับกระทรวงอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับท่านนายกร,ร,รัฐมนตรีดารงตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับตั้งแต่สถานการณ์เริ่มก่อตัวมาเนี่ยก่อนที่จะมีสถานการณ์เราก็พอทราบ จากงานการข่าวที่ได้พูดคุยกันทั้งหมดเราพอจะเห็นนะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ประชุมหาหรือกันตรวจสอบแล้วว่าสถ,ถานการณ์น่าจะเกิดขึ้นในแนวนั้นในแนวนี้เราก็ต้องเตรียมหาวิธีการแก้ไขนะครับการแก้ไขเนี่ยจะเป็นการคิดไปข้้นหน้านะครับว่า สถานการณ์แบบนี้จะต้องรับมือด้วยอะไรนะครับถ้าผมเล่าให้ฟังคือเรียนตรงนี้ให้เป็นรูปธปรรมก็คือประกาศใช้พรบรความมั่นคงใช่ไหมครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่มาตลอดการรับมือเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมนะครับใครเป็นประธานประชุมที่ผ่านมาก็มีท่านพลตบรเอกประชานะครับ ในฐานะรับผิดชอบด้านความมั่นคงมีการรายงานต่อนายกรัฐมนตรีกฎระเบียบกฎหมายเป็นอย่างไรนะครับเราก็มาพูดกันในพรบรความมั่นคงนะครับมันก็จะมีที่ว่าตัวแวร์ก็คือที่ไหนนะครับเราก็จะูกำหนดขอบเขตว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นบริเวณไหนที่ผ่านมาทั้งหมดเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เล็กนะครับกระทัดรัดไม่ ใช้พอรบอรเนี่ยอย่างฟุ่มเฟือยไม่อยากให้กระทบกับพี่น้องนะครับมากสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือกระบวนการเพราะนั้นตอบคำถามคุณเสาลักษ์กับพี่น้องประชาชนว่าคิดอะไรอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้คิดวันต่อวันนะครับไม่ได้ทำตามอำเภอใจอทุกสิ่งทุกอย่างทำตามนโยบายสิ่งที่บอกได้เลยนะครับจากบทเรียน ของประเทศชาติเราในที่ผ่านมาตลอดเนี่ยเราพบว่าการใช้กำลังหรือความรุนแรงเข้าแก้ไขไม่เคยแก้ปัญหาได้สำเร็จนะครับเราบอบช้ำม,มาเยอะนะครับเรามีพี่น้องประชาชนที่ต้องสูญเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนี้ยวันเนี้ยเรายังรักษาแผลไม่หายเลย เพราะฉะนั <S <s of you, of kind of ้นผมเชื so ่อว่าสิ่งที่เรากําลังคิดกําลังทําอยู่เนี้ยนะครับพี่น้องประชาชนเห็นนะครับว่าเราคือกองทัพเนี่ยนะครับได้ดําเนินการอย่างไรนะครับแน่นอนเขาว่ากองทัพกระทรวงกลาโหมเป็นผู้ที่จะต้องตอบสนองนโยบายของรัฐบาลแต่อีกมุมหนึ่งประชาชนเองก็คาดหวังตั้งคําถามว่ากองทัพ กระทรวงกลาโหมวันนี้อยู่ข้างประชาชนหรือเปล่าจะเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์หรือไม่หรือกองทัพกําลังเอ,อื้อประโยชน์อะไรกับรัฐบาลถ้าพูดถึงการเข้าข้างประชาชนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในสายเลือดมันเข้าไปในกระดูกของคนในกองทัพของผู้นํากองทัพเสมอมาเราถูกปลูกฝังมาทั้งชีวิตนะครับว่าให้มีหน้าที่ในการปกป้อง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ประชาชนสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ไม่เคยเสื่อมคลายไปจากความคิดของคนในกองทัพเลยทุกระดับแม้กระทั่งพลทหารนะครับฐานกองประจําการที่อยู่ในกองทัพเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอยู่ข้างประชาชนไหมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันตอบคําถามในตัวเองอยู่แล้วะนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องคู่ขนานกันก็คือการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ <Yeah. S 2> คือบางครั้งเนี่ยถ้าเราบอกว่าเข้าข้าง mm hmm. อยู่เคียงข้างประชาชนบกองทัพก็ต้องพิจารณานะครับว่าประชาชนที่ว่าเนี่ยอยากจะให้มาอยู่ข้างแล้วพากันไปทำอะไร mm hmm. นะครับหลักคิดง่ายๆก็คือว่ากฎหมายเขาว่าอย่างไร ขอบเขตอำนาจหน้าที่มีแค่ไหนผมก็เลยพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ผมบอกไปแล้วว่าพรบความมั่นคงนะ่ะผมขยายความอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตำรวจคือเจ้าพนักงานตามกฎหมายะนะครับมีตั้งออฟฟิศขึ้นมาที่เรียกว่าสอ,อรสอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบหลักทหารเนี่ยคือผู้ช่วยเจ้าพนักงาน สถานะของกองทัพจะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานแปลเป็นภาษาไทายง่ายๆก็คือเป็นพลละเมืองดีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความคาดหวังว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับที่ท่านภูมิจารารท่านบกท่านพลเอกประยุทธ์ชอบพูดนะครับท่านก็พูดเสมอๆว่าบางครั้งเนี่ยความคาดหวังต่างๆเหล่านั้นน่ยมันเป็นเรื่องที่บางครั้งเราก็ทําไม่ได้นะครับ ที่จะให้กองทัพไปช่วยสนับสนุนตรงนั้นตรงนี้สิ่งที่ทหารนะครับทั้งกองทัพวันนี้ตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการทางสูงสุดผู้บัญชาการทั้งสามเหล่าทัพพูดคุยกันผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับและเราก็ใคร่ควรสิ่งต่างๆเหล่านี้เสมอะอะไรมันมากไปอะไรมันน้อยไปนะครับถ้ามองจากที่ท่านบอกว่าสถานการณ์ วันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมในกลุ่มของการต่อต้านรัฐบาลสามารถเข้าไปอยู่ในพในทอบอได้เข้าไปแสดงสัญ,ญลักษณ์ตรงนั้นได้ตรงนี้จะหมายความว่ายัางไงถ้าถูกขยายผลว่าวันนี้กองทัพทอบอ,อยู่ข้างประชาชนอยู่ข้างกลุ่มมวลชนที่กำลังต่อต้านรัฐบาลมีอยู่สองประเด็นที่คุณสาวลักษ์ถามผม,มถ้าบอกว่าเข้าไปอยู่ในกองทัพบ,บกได้มผมบอกว่าไม่ได้นะครับ ทุกกระทรวงที่ถูกบุกรุกเข้าไปยึดสถานที่นะครับเริ่มตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดสำนักพบประมาณกระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศนะครับและอีกหลายๆส่วนราชการที่ได้ถูกพี่น้องนะครับชักจูงกันเข้าไปยึดเพื่อประสงค์ที่จะให้หน่วยงานเหล่านั้นนะหยุดการทำงาน ผมบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องะนะครับไม่มีกฎหมายฉบับไหนที่อนุญาตหรือว่าส่งเสริมให้เกิดการปฏิบัติเช่นนี้ะนะครับผมเชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามทฤษฎีหนึ่งที่มีคนพยายามจะบอกว่านี่คือสงครามประชาชนนะครับเอาละครับมีผู้นำทางความคิดได้ลอกเลียนแบบแล้วก็ไปก๊อปปี้ นะครับเอาสงครามประชาชนเนี่ยมาใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อโค่นล้มรัฐบาลจำได้ไหมครับมาสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยจากสถานีรถไฟสำมเสระนะครับบอกว่าจะคัดค้านพรบนิรโทษกรรมสิ่งที่รัฐบาลตอบสนองนะครับก็คือการที่ใช้คำง่ายๆก็คือว่าถอยทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมดนะครับปลดเปลื้อง สิ่งที่เป็นข้อที่ไม่สบายใจของพี่น้องไปเกือบหมดผมเป็นข้าราชการผมก็ดูว่าเออสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมีการอารุ่มอร่วยมีความเข้าใจนะครับแต่สถานการณ์ที่ผ่านมาที่พัฒนาขึ้นมาทั้งหมดเงื่อนไขเปลี่ยนไปนะครับแทบจะวันต่อวันผมก็ได้ยินจากหน่วยข่าวมานะครับว่าบางทีก็ต้องคิดกันเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงที่จะเพิ่มนะครับและเลี้ยง คนจานวนหนึ่งเอาไว้ให้ได้ซึ่งก็เป็นพี่น้องประชาชนที่ผมก็คิดว่าเขาก็ตั้งใจดีนะครับเขาถูกบอกถูกเล่าถูกป้อนข้อมูลว่าให้ออกมาช่วยประเทศชาติซึ่งประเทศชาติกําลังล่มสลายพี่น้องเหล่านี้ก็มากันเราไม่เคยดูถูกความคิดของพี่น้องประชาชนทุกหมูลเหล่านะครับทุกจุดทุกสถานที่ที่ได้มีการชุมนุมกันเพราะทุกคน ได้รับการบอกเล่าความรักชาตินะครับความรู้สึกสำนึกที่จะต้องทำความดีก็เลยออกมามาชุมนุมกันพอออกมาชุมนุมกันสักพักหนึ่งเนี่ยในหลักการทั้งหลายเนี่ยนะครับจะเริ่มไม่รู้ว่าใครนำนะครับคนมีเคยมีหลายเหตุการณ์นะครับที่เรียกว่าผู้นำม็อบคิดว่าตัวเองนำได้นำไปนำมาม็อบ กลับมานําผู้นําซะเองอสิ่งต่างๆเราเนี่ยนี่คือความสับสนนะครับความยุ่งยากที่ทําให้เกิดผลกระทบต่อส่วนรวมของประเทศนะครับสิ่งที่ยังค้างไว้อีกประเด็นนึงนะครับผมก็ขอเรียกร้องตรงนี้เลยนะครับว่าผลกระทบที่ท่านต้องการจะให้ข้าราชการหยุดงานนะแล้วให้สํานักงานกระทรวงตบวงกรมต่างๆหยุดนั่นนะ่ะไม่หยุดครับ วันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยทำงานที่ไหนก็ได้นะครับเขามีออฟฟิศสำรองกันหมดเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เข้าไปยึดอยู่ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดยังอยู่ที่กระทรวงการคลังอยู่ข้าชการไม่ได้หยุดงานหรอกครับเขาทํางานที่บ้านก็ได้เขามีออฟฟิศสำรองนะครับหน่วยงานราชการวันนี้กระจายกันอยู่ในหลายจุดจากจุดนี้เขาก็ไปทํางานรวมกับจุดโน้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านไปยึดนั่นน่ะ ท่านอาจจะบอกว่าเป็นเชิงสัญ,ญลักษณ์นะครับมันคงได้แต่ไม่เกิดผลนะครับไม่เกิดผลใดๆเลยนะครับและขอ้อสำคัญที่สุดกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพอยู่ทั้งหมดนะครับผู้คนต่างๆที่เข้าไปในสิ่งในสถานที่ราชการต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายมีอายุความนะครับซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็คงไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรนะครับเพราะต้องการไม่ต้องการเห็นความรุนแรงแต่ภาพอย่างนี้มันถูกเก็บเอาไว้นะครับจะดำเนินคดีเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าสบายใจครับค่ะถ้ามองจากภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์อย่างที่ท่านบอกว่ามีเจตนาของการสร้างสงครามประชาชนถ้าอยู่ที่คะแนนเต็มสิบ วันนี้อะไรที่จะต้องทําให้กองทัพเริ่มรู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจทําบางอย่างหรือว่าตอนนี้คะแนนเต็มสิบนั้นอยู่ตรงไหนแล้วที่จะต้องใกล้ที่จะต้องตัดสินใจสิ่งที่เราคำนึงอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือก็คงไม่ได้เป็นการให้คะแนนอะไรนะครับแต่มันมีหลักคิดอยู่ในหลายๆประการด้วยกันผมคิดว่าท่าน ผู้าการทางสูงสุดผู้าการเหล่าทัพต่างๆที่ได้คุยกันนะครับก็คงประเมินสถานการณ์นะครับสิ่งหนึ่งที่เราคิดกันนะครับว่ากฎเหล็กข้อแรกเลยเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จะไม่เป็นฝ่ายลงมือนะครับทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องถูกยั่วยุ วันนี้ผมเห็นใจพี่น้องตำรวจนะครับที่ถูกทำร้ายถูกว้างด้วยประทัดยักษ์ถูกยิงด้วยหนังสติ๊กนะครับล่าสุดก็พันตำรวจโทรท่านหนึ่งถูกใช้หัวน็อตเป็นแผละนะครับชะากาันอยู่ที่หน้าผากสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเป็นคนตัดสินนะครับถ้าท่านบอกว่าถ้าท่านทำอย่างนี้นะครับถูก และท่านถามคนที่ทั้งประเทศอีก60ล้านคนหรือเปล่าว่าเขาคิดอย่างไรถ้าางนั้นต้องบอกว่าตอนนี้เราใช้พรบอ,รอยู่อะไรคือจุดเปลี่ยนที่จะต้องทำให้กองทัพต้องใช้พรกฉุกเฉินหรือเข้ามามีส่วนร่วมกับสถานการณ์มีหลักเกณฑ์อยู่หลายกรณีด้วยกันะนะครับมันมีระดับม,มีความรุนแรงนะครับที่เป็นข้อพิจารณา ที่ผมเชื่อว่าจะต้องมีการประชุมหารือกันอยู่เสมอนะครับอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราเองก็พยายามผมเชื่อนะครับความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวกันละกันว่าพยายามะจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าถ้าพรกรนะครับได้ถูกประกาศออกไปสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะถูกเผยแพร่ออกไปยังสังคมโลกนะครับวันนี้เนี่ยสาประเทศ ออกคำเตือนประชาชนไม่ให้มาประเทศไทยให้มีความระมัดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้เสียหายพอแล้วหรือยังนะครับสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศในเชิงเศรษฐกิจนะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนายกสมาคมการท่องเที่ยวหรืออะไรทำนองนี้นะครับได้พูดแล้วว่าผลกระทบที่เกิดเนี่ยขณะนี้ศูญเสียรายได้1.6หมื่นล้าน สำหรับการยกเลิกการเข้ามาในประเทศไทย hmm. นี่ยังไม่รวมในเซกเตอร์อื่นๆนะครับในเรื่องของอื่นๆ <c oughs> แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับในช่วงอายุของผม <c oughs> ก็คือความเป็นปรปักกันของพี่น้องในชาติ <c oughs> มีการเสี่ยมยุยงวันนี้มีการปฏิบัติที่ลักษณะเป็นพื้นที่นะครับ พี่น้องอยู่พื้นที่นี้คิดแบบนี้ชัดเจนนะครับผมไม่ได้ระบุว่าอะไรยังไงพี่น้องอยู่พื้นที่นี้คิดแบบนี้วันนี้ความรู้สึกเนี่ยมันฝังลงไปฝังรากลึกลงไปในความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชนทั้งชาติผมก็ไม่รู้เมื่อไรคนพี่น้องเรานะครับรุ่นลูกลุ่นหลานเราวันนี้เขาคิดอะไรแต่วันนี้ถ้าเขาได้ดูสื่อนะครับได้เห็นโทรทัศน์ที่พยายามที่จะประโคมกัน นะครับหมายความว่าเวทีนะครับจากเวทีปราศัยอะไรกันเนี่ยมีทั้งคำหยาบนะครับสอเสียดการให้ร้ายนะครับการมุ่งร้ายต่อกันชนิดที่เรียกว่าอภัยกันไม่ได้แล้วแต่สื่อว่าสื่อนั้นจะเลือกครับฟังไหนสิ่งต่างๆาเหล่านี้นะครับถ้าคนรุ่นเราเนี่ยพอจะคิดเป็นะนะครับก็แยกแยะหรือไม่ก็อะไอย่าไปสนใจแต่ถ้าเด็กเยาวชนเขาได้รับสิ่งเหล่านี้นะครับโดยที่เขา อาจจะไม่ได้กรองนะครับแล้วเขารับไปด้วยความซื่อเขาจะมีความรู้สึกต่อคนในพื้นที่นี้เป็นอย่างนี้พื้นที่นี้เป็นอย่างนั้นนี่ต่างหากครับเป็นสิ่งที่ใครครับจะเป็นคนรับผิดชอบอในความไม่ชอบขี้หน้ากันอของพี่น้องนะครับวันนี้ก็คงเห็นนะครับว่ากลุ่มคน ก็มีการกระทบกระทั่งกันในจังหวัดนั้นในจังหวัดนี้แล้วถามว่าสังคมมันจะมีความสุขได้อย่างไรนะครับงั้นต้องถามอย่างนี้ด้วยค่ะว่าสังคมแบ่งความคิดออกเป็นสองฝ่ายอย่างที่ท่านบอกว่ามีปฏิปักษ์ต่อกันกองทัพมีไหมคะในหมู่คนมากๆทั้งหลายนะครับผมเอาประเทศอื่นก็มีครับไอความขัดแย้งในลักษณะนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศเราเลวร้ายนะครับหรือว่าจะพิกลพิการอะไรประเทศอื่นสังคมอื่นมีครับแต่มันอาจจะไม่รุนแรงนะครับมากเท่านี้มันมีวิธีการแก้ไขนะครับหลายประเทศก็สงบเรียบร้อยไปแล้วครับแต่ของเราเนี่ยมันยิ่งนานวันนะครับยิ่งรอยร้าวรอยปริ ยิ่งกว้างนะครับมากขึ้นเรื่อยๆในโซเชียลมีเดียนะครับ <c oughs> คือตัวชี้วัด <c oughs> ผมก็เข้าไปแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือความรู้สึกที่แก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ถ้าเราไม่โกหกตัวเองถ้าเรามีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมก็เคยได้ยินมานะครับว่าบางทีในครอบครัว ก็ยังพูดเรื่องนี้กันไม่ได้ค่ะนะครับแล้วก็ไม่มีใครไปเปลี่ยนความคิดใครได้สิ่งต่างๆเหล่านี้น่ากลัวครับน่ากลัวค่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านคงต้องชี้แจงเพราะว่ามีคอลัมัิสตนมีข้อสังเกตมีคําถามบอกว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั่งควบตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้กองทัพเปลี่ยนแปลงไปทั้งโครงสร้างแล้วก็แนวคิดใช่ครับ ผมเป็นประหลัดกระทรวงกลาโหมที่มีผู้บังคับบัญชานะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อนางสาวยิ่งรักชินวัตรผมคือคนที่รับคําสั่งจากท่านโดยตรงทุกเรื่องตั้งแต่ท่านมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันแรกนะครับมีการประชุมหารือสิ่งต่างๆที่ท่านได้ให้นโยบายกับผมโดยตรงนะครับและผมอยากจะบอก ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนเพราะนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของผมะนะครับท่านบอกเสมอว่าอันที่หนึ่งกองทัพจะต้องมีความเข้มแข็งมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีความทันสมัยนี่คือสิ่งที่ท่านพูดต่อหน้าประลัดกระทรวงกลาโหมนะครับผู้มัชาการเหล่าทัพทั้งหมด ผมก็ขอถ่ายทอดให้ท่านได้รับทราบประการที่สองกองทัพจะต้องเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะว่าปีท5 154ที่ท่านเข้ารับตำแหน่งนายมตรีในช่วงแรกๆน้ำท่วมใหญ่ที่เรียกว่ามหาอุทกภยัยท่านได้เห็นแล้วว่ากองทัพนะครับเป็นเรียกว่าอะไรนะครับเป็น,นกลไกหลัก ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดท่านก็เดินทางไปนะครับด้วยรถยนต์ของบรรทุกของทหารเครื่องบินของทหารอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นสิ่งที่ท่านให้นโยบายเอาไว้นะครับสองเรื่องหลักๆผมบอกได้เลยนะครับว่าท่านยังไม่เคยสั่งอะไรเลยที่เป็นเรื่องที่ผมที่เป็นข้าราชการนะครับรับไม่ได้หมายความว่าท่านพูดสั่ง แต่เรื่องดีๆนะครับที่จะให้เกิดขึ้นกับกองทัพประเทศชาติและพี่น้องประชาชนท่านไม่เคยสั่งให้ใช้กำลังแม้กระทั่งวันนี้นะครับก็ยังยืนยันอยู่ว่ากองทัพนะครับจะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ใช้ความรุนแรงนะครับอยู่ตลอดเวลาถ้าบอกว่าตอนนี้กองทัพกำลังใช้ยุทธวิธี สงบสยบเหตุการณ์ได้ไหมคะสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องขอบคุณท่านผู้บัญชการตํำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านเป็นผู้นําองค์กรที่มีความสุขขุมนะครับฉลาดล้าลึกแล้วก็มีลักษณะผู้นําสูงนะครับท่านดูรูปการดูสถานการณ์แล้วเนี่ยท่านมีวิธีการของท่าน นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่ในขณะนี้ว่าพี่น้องตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ผมคิดว่าวันนี้ก็คงจะล้านะครับคงเหนื่อยพอสมควรสำหรับสามอาทิตย์เสร็ศษแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเลยนะรเราคิดว่าเราก็คงเห็นตรงกันวันนี้นะครับเห็นชัดๆ ว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการมีเรื่องให้ได้นะครับประกาศแล้วประกาศอีกนะครับยกระดับแล้วยกระดับอีกครับเพิ่มการปฏิบัติในเรื่องของความรุนแรงยั่วยุอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเห็นเกมกลเกมตัวนี้แล้วนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการมีเรื่องเพื่อที่จะทำให้เกิดน้ำพึ่งหยดเดียวให้ได้ต้องการปิดเกมเร็วแรงนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความสุขขุมในระยะเวลาหนึ่งถ้าเราอดทนพอนะครับผมเชื่อวรัฐบาลเข้าใจพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอีก60ล้านก็กำลังตัดสิน mm hmm. เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อยู่ท่านคิดอะไรนะครับด้วยใจเป็นธรรมอย่างไรหรือไม่คิดเอา,อางั้นก่อนสุดท้ายค่ะ กองทัพกข้ามคำว่ารัฐประหารมาหรือ,อยังคะในยุคนี้สมัยนี้ผมเชื่อมั่นนะครับในตัวท่านผู้บัญชาการาทันทุงสุดท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับท่านอยู่ในเหตุการณ์วิกฤตมานะครับท่านก็เป็นรุ่นพี่ผมนะครับที่ท่านจบการศึกษามาตั้งแต่ปี2520นะครับ2519นะครับ เป็นรุ่นพี่ผม2ปีนะครับปีหนึ่งบ้างผมเชื่อว่าการเวลานะครับความสุข,ขุมรอบครอบวิจารณญาณการเรียนรู้สังคมโลกท่านมีความคิดเป็นตัวของท่านเองผมเชื่อว่าความฉลาดนะครับการตัดสินใจที่ถูกต้องอยู่ในใจของพวกท่าน ถามถึงทัศนะถามถึงประสบการณ์แล้วก็ด้วยสภาวะที่กําลังเกิดขึ้นถ้าประหลัดมองสถานการณ์แล้ววันนี้อยากให้ทางออกที่ดีที่สุดคืออะไรทุกคนในประเทศเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมีความกังวลใจไม่สบายใจสิ่งที่แย่ไปวันนั้นก็คือไปทำให้สังคมโลกเขามารุมล้อมเราด้วยความไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนทั้งหมดเนี่ยนะครับคงคิดตรงกันว่าอยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยผมก็ภาวนาเช่นนั้นคงไม่มีอะไรเป็นอย่างอื่นนะครับอยากจะเห็นพี่น้องคนไทยสังคมไทยวันชื่นคืนสุขเก่าๆมันหายไปไหนเราก็คงอยากเห็นสิ่งเหล่านั้นนะครับสิ่งที่กระทบ วันนี้เราอาจจะมองข้ามไปนิดหนึ่งผมอยู่บริเวณราดดำเนินนะครับการจราจรแถวนี้นะครับสภาพจิตใจของผู้คนในกรุงเทพต่างๆเนี่ยมันชํำรุดนะครับมันซุดโทรมลงไปมากทีเดียวถ้าความปรารถนานะครับของผมซึ่งเป็นทั้งประชาชนคนหนึ่งและเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ น่าจะมีความรู้สึกเหมือนกับพี่น้องทุกคนคืออยากจะเห็นความสงบเรียบร้อยนะครับมันมีความแตกต่างอยู่นะครับวันนี้ในความไม่สงบมีคนที่ทำผิดกฎหมายอยู่ในสังคมกับมีคนที่ทำถูกกฎหมายเผอิญวันนี้คนที่ทำผิดกฎหมาย พยายามจะทําผิดกฎหมายก็มีความตั้งใจที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นก็เลยเกิดความปั่นป่วนผมได้แต่วิงวอนนะครับขอร้องในสิ่งต่างๆเหล่านี้บางครั้งคนที่อยากจะเป็นฮีโร่ท่านไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ท่านหยุดการกระทำในลักษณะก่อควรยุยงให้พี่น้องเนี่ย จะต้องออกมาเนี่ยบางครั้งสิ่งที่ท่านไม่ทำหรือลดละสิ่งเหล่านี้ท่านก็จะเป็นฮีโร่ได้และสังคมจะชมเชยท่านเอง